ผู้หญิงเข้าไปในนี้ใส่ชุดไทยสีขาว
เห็น
ขอทะเบียนรถหน่อยค่ะคุณแม่ <laughs> คุณแม่ก็ตอบว่าสามหนึ่ง เดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังเรื่องของเด็กเห็นดวงวิญญาณใส่ชุดไทยเป็นผู้หญิงแล้วเดินเข้าไปในศาลพระพรหมเจ้าที่ผมเลยหยิบยกเรื่องนี้มาเพราะเหตุว่ามีคนคอมเมนต์ถามเรื่องของทะเบียนรถของคุณแม่ที่พาเด็กคนหนึ่งแล้วไปจอดรถบริเวณตรงศาลพระภูมิเจ้าที่น้องก็เห็นดวงวิญญาณไม่รู้ว่าเป็นนางไม้หรือเปล่าใส่ชุดไทยสีขาวเดี๋ยวไปดูว่าน้องพูดอะไรน้องเห็นอะไรถึงพูดแบบนี้กันครับ
หนูหนูเห็นผู้หญิงเข้าเข้าไปในนี้
เห็นตอนไหน
มันอยู่สูงสูงแล้ว
เหรอ
ใช่ หนูเห็น ผู้หญิงเข้าไปในนี้
เหรอ
ใช่
ผู้หญิงเขาใส่ชุดอะไร
ใส่ชุดไทย
เห็น
ใส่ชุดไทยสีขาว
เห็นจริงๆเหรอ
หลายคนที่ไปดูคลิปนี้ก็ถามหาเลขทะเบียนรถก่อนอันดับแรกเลย <laughs> อันดับแรกเลยคอมเมนต์แรกเลยนะเอ่อคอมเมนต์แรกที่ถามเลยขอทะเบียนรถหน่อยค่ะคุณแม่ <laughs> เออไม่รู้แหละเรื่องราวแบบนี้มันก็โยงเข้าเรื่องหวยไม่ใช่คนคนบ้าหวยนะแต่เป็นคนชอบเสี่ยงโชคชอบมีความหวังอันดับแรกขอทะเบียนรถหน่อยค่ะคุณแม่คุณแม่ตอบว่าไงคุณแม่บอกว่ามันจะดีเหรอมันจะมาไหม <laughs> แล้วคนที่ถามก็บอกว่าเราต้องลุ้นค่ะคุณแม่เออคุณแม่ก็ตอบว่าสามหนึ่งหกสองอืมอันนี้เสียงผมพูดเองนะประมาณนี้ <laughs> อ่ะเลขทะเบียนรถหลายคนก็คือคุณแม่ไปจอดตรงบริเวณหน้าศาลนั่นแหละคุณลูกก็เห็นตามคลิปเลยเห็นผู้หญิงเดินเข้าไปในศาลเนี่ยพอเห็นเด็กก็บอกแม่แม่ก็ถามตามคลิปนะครับน้องน้องก็บอกว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสีขาวเดินเข้าไปตรงนั้นผมว่าไม่ใช่เจ้าที่แน่นอนถ้าเป็นผู้หญิงนะน่าจะเป็นอะไรดีอ่ะอาจจะเป็นผีอาจจะเป็นสาวผีอาจจะเป็นดวงวิญญาณอาจจะเป็นอะไรกันแล้วแต่นะท่านผู้ชมคิดว่าผู้หญิงคนนี้ที่ใส่ชุดไทยเป็นอะไรกันแน่บอกด้วยนะผมไม่รู้หรอกเพราะผมไม่เห็นนะเอาเป็นว่าทะเบียนรถนะครับสามหกหนึ่งสองครับ มีเคยเห็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ไหมหรือว่าลูกหลานเคยเห็นแล้วมาเล่าให้ตัวเองฟังแบบนี้หรือเปล่าแล้วดวงวิญญาณภพอีกภพหนึ่ง มีอยู่จริงหรือไม่ จะมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริง อยากให้ทุกท่านทุกคนตั้งมั่นอยู่ในความดี มีศีลธรรม อย่างน้อยนะครับ ถ้าเราทำความดีเราก็มีสุข สุขกาย สุขใจนั่นเอง ใครอยากมีความทุกข์หมั่นทำความชั่ว ใครอยากมีความสุขหมั่นทำความดีนั่นเองครับ หลักปฏิบัติของคนเราไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อย่าบอกนะครับว่าทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วได้ดีมีถมไป บางคนคิดแบบนั้น ลองคิดดูนะครับว่าคนที่ทำความชั่วได้ดีอะไรบ้าง หรือเป็นบุญเก่าของเขา หรือกรรมยังไม่ตามสนองนั่นเอง เหมือนกับคำกรกรอนหนึ่งครับ อันบุญทานทำไว้ไม่สูญเปล่า เป็นของเราดุจเงาเฝ้าตามตน เกิดชาติใดบุญต้องสนองผล ให้ทุกคนสมหวังดังใจเอ่ย การทำบุญช่วยให้ได้ที่พึ่ง จิตเข้าถึงสวรรค์ทันตาเห็น ยอดบุญแท้ทำได้แล้วใจเย็น ดับทุกข์เข็ญเป็นสุขทุกคืนวัน มันทำความดี มันทำบุญครับ ปิยวาจา การพูดดีคิดดีทำดี ก็เป็นบุญได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube และเพจสนมนิววาไรตี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนรวยๆเฮงๆครับ